ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับชุด2ตัวบนล่างนะครับ ก็ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่เลข06นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ลองดูไป เป็นแนวทางนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำตามสูตรนะครับ สูตรของเราได้มาอย่าง เราก็ว่าไปตามตัวเลขที่ เราได้มานะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เพราะว่าสูตรของเรานะครับ ก็เป็นส่วนมากมาที่เลขบนนะครับ แต่หลังๆมาก็มีบนมีล่างนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับเลขของเรานะครับก็โน้นมานะครับ เลขที่ออกมานะครับ395ล่าง43นะครับ เราจะใช้หลัก หน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ต่อมานะครับเลขที่ออกมา603ล่าง79นะครับ เราจะใช้6บวก5นะครับ6บวก5นะครับ เราจะได้มาที่ นะครับ ได้มาที่เลข1นะครับ บวก5ก็ได้มาที่6 6บวก2ก็ได้8นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราจะนับต่อนะครับ8แล้วก็เป็น9และ0นะครับ0บวก2ก็ได้2นะครับ เลขที่ออกมา6 2 6ล่าง78นะครับ เข้ามาที่26นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราได้มาที่7 8 8วงบวก2ทุกครั้งนะครับ นี่ก็บวก2นะครับ ครับ เลขที่ออกมานะครับก็6 2 6ล่าง78นะครับ6 2 6ล่าง78นะครับ เราจะใช้6นะครับ หลักร้อยนะครับ มาบวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข3นะครับ6บวก3นะครับ เราได้มาที่เลข9 9บวก5ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6นะครับ เราได้มาที่9 4 6นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ6แล้วก็เพิ่มแต้มมาเป็น7และ8นะครับ8บวก2ก็ได้0นะครับ เลขที่ออกมาก็481ล่างนะครับ90นะครับ ก็เข้ามาที่90นะครับ ก็ถือว่าเอาบนเข้าล่างนะครับ ส่วนมากมาที่เลขบนนะครับ ครับต่อมานะครับก็ใช้4นะครับบวก6นะครับ ใช้4ยกมา6ยกมานะครับ บวก4นะครับ เราก็ได้มาที่0นะครับ0บวก5เราก็ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับ ส่วนด้านนี้ก็7เราเพิ่มแต้มมานะครับ เป็น8แล้ว9นะครับ9บวก2ก็ได้1นะครับ เลขที่ออกมาก็คือ79นะครับ79ล่างนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่17นะครับ เข้ามาที่7 1 1 7ล่างนะครับ ต่อมานะครับก็เข้ามาที่690ล่าง60นะครับ ก็เข้ามาที่60นะครับ แล้วก็90นะครับ ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ ต่อมานะครับก็เข้ามาที่593ล่าง42นะครับ เข้ามาที่93นะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่04นะครับล่าง31นะครับเข้ามาที่04นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่89นะครับ89ล่างนะครับเลขที่ออกมา503ล่าง89นะครับ ต่อมานะครับงวดนี้ก็หลุดไป1งวดนะครับ เลขที่ออกมานะครับก็คือ336ล่าง21นะครับแล้วเข้ามาที่ เลข6ตัวเดียวนะครับก็พลาด1งวดนะครับ และต่อมานะครับต่อมาเลขที่ออกมานะครับเราใช้3นะครับหลักร้อยนะครับ336ล่าง21นะครับ3มาบวก3นะครับเราก็ได้มาที่6 6บวก5ก็ได้1นะครับ1บวก2ก็ได้3นะครับ3เพิ่มแต้มมาเป็น4 5 5บวก2ก็ได้7นะครับเลขที่ออกมา0 4 1ล่าง46นะครับก็เข้ามาที่เลขบนและล่างนะครับ ครับก็มาดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อเลยนะครับ ครับก็เข้ามาที่041นะครับล่าง46นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกมานะครับ503นะครับเราใช้3คือหลักหน่วยบนนะครับ3มาบวก3เราก็ได้6นะครับ6บวก5ก็ได้1 1บวก2ก็ได้3นะครับ3ก็เพิ่มแต้มมาเป็น4 5นะครับ5บวก2ก็ได้7นะครับ ก็ได้มาที่นะครับ4 5 7นะครับด้านนี้ก็ได้มาที่6 1 4 5 6 1 3นะครับเลขที่ออกมาก็0 4 1ล่าง46นะครับ ครับต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ0นะครับหลักร้อยนะครับ0มาบวก6หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับยกมาบวก0นะครับเราก็ได้มาที่เลข6นะครับ6บวก5ก็ได้1 1บวก2ก็ได้3นะครับเพิ่มแต้มมาก็3 4นะครับบวก2นะครับเราก็4 5นะครับ เราบวก2ก็ได้7นะครับเลขที่ออกมานะครับ8 6 7ล่าง28นะครับเข้ามาที่เลข6 7นะครับ ต่อมานะครับสำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับหลักร้อยนะครับคือเลข8นะครับ8มาบวก1นะครับ คือหลักหน่วยบนงวดก่อนมานะครับเอา1มาบวก8ก็ได้มาที่เลข9นะครับ9บวก5ก็ได้4นะครับ4บวก2ก็ได้6นะครับ6เราเพิ่มแต้มมาเป็น7เป็น8นะครับ8บวก2คงที่เราก็ได้มาที่เลข0นะครับ เลขที่ออกมา606ล่าง94นะครับเข้ามาที่06นะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ หลักร้อยคือเลข6นะครับ6บวก7นะครับ6บวก7เราก็ได้มาที่3นะครับ3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวก2ก็ได้0นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ0ก็เพิ่มแต้มมาเป็น1และ2นะครับ2บวก2ก็ได้4นะครับผมก็ ไม่ได้บวกนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะเกะกะมากเกินไปนะครับลายตานะครับ ครับ2บวก2นะครับเราก็ได้4นะครับ1 2 4นะครับส่วนด้านนี้ก็ได้มาที่380นะครับก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับผมได้จับชุดไว้นะครับก็อาจจะมีหลายชุดหน่อยนะครับก็มีอยู่ นะครับก็มีอยู่9ชุดนะครับ และที่จับมานะครับก็คือ 3 1 3 2 3 4นะครับ8 1 8 2 8 4นะครับก็0 1 0 2 0 4นะครับ ผมกันเอาไว้คือ05นะครับ4อาจจะเพิ่มแต้มนะครับเป็น05แล้วก็85นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับเน้นๆออกมานะครับสำหรับ ที่ผมชอบนะครับผมชอบที่04นะครับ04แล้วก็05นะครับ ถ้า8มานะครับก็81แล้วก็28นะครับ82นี่ออกยากนะครับ ก็มีอยู่28นะครับน่าจะมานะครับก็กลับตัวเลขนะครับ ครับคลิปนี้ก็ใช้เวลามาก็ยืดยาวนะครับเพราะว่าตัวเลขก็ต้องบวกยากนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ